สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรารุ่นพรีเมียมท็อปสุดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.5 Hybrid เกียร์ออโต้รุ่นพิเศษพรีเมียมเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ภายในหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ มี memory 2 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าลายไม้รอบคัน ปุ่มสตาร์ทค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction Cruise Control จอ navigator กล้องส่องถอยเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นนะคะ ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ รุ่นไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เคลมแบตเตอรี่มาแล้วนะคะ ลูกค้าใช้ได้ยาวเลยนะคะ ด้านหลังก็มีม่านด้านข้าง ม่านหลังไฟฟ้าแอร์ตอนหลังนะคะ นี่ค่ะ มีปรับเบาะไฟฟ้านะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ มีปรับอุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะคะ มีเฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 11,000 กว่าบาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 25,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ และเป็นรถที่ขับดีมากเงียบนิ่งนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ Toyota Camry นะคะไฮบริดเครื่องยนต์ 2.5 รุ่นพรีเมียมปี 2013 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092-5050-858 ติดต่อแอมค่ะ